เช็ครายชื่อหนุ่มสาวสวยหล่อที่สุดในโลก 2022 คนดังไทยติดเพียบ ประกาศผลให้ทราบกันแล้วสำหรับการจัดอันดับ Most Handsome and Beautiful in the World 2022 หรือชายหนุ่มหญิงสาวที่สวยหล่อที่สุดในโลกปี 2022 จากการรายงานของ Special Awards ซึ่งได้เปิดให้ชาวเน็ตได้โหวตกันในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา โดยผู้ที่ชนะและได้รับรางวัลอันดับหนึ่งได้แก่ คิมแทฮยอง หรือวีสมาชิกจากวง BTS และนอกจากนั้นผลปรากฏว่ามีศิลปินและนักแสดงชาวไทย ติดอันดับท็อป 50 ถึง 8 คนเลยทีเดียว จะมีใครบ้างไปดูกันเลย ไบร์ท วชิรวิชญ์ อันดับ 7 ลิซ่าแบ็คพิงค์หรือลิซ่าลลิสามโนบาล อันดับ 8 วิน เมธวิน อันดับ 10 อาโปณัฐวิน อันดับที่ 18 ตูต้นตะวัน อันดับที่ 20 ดิวจิรวัฒน์ อันดับ 21 ไมค์ภาคภูมิ อันดับ 25 แพทริกณัฐวรรณ อันดับ 47